สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับกอบลาช่อง DaraYan Channel กันอีกครั้งนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคมของเพื่อนที่เกิดวันพฤหัสบดีนั่นเองนะคะ ก็ในส่วนของการแบ่งวันเกิดเนาะของช่องเราก็แบ่งตามแบบไทยนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะในช่อง ขออภัยในช่อง description ได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆท่านใดสงสัยเนาะว่าตัวเองเกิดวันไหนยังไง หรือเข้าไปอ่านแล้วไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าการ เปิดไพ่ทำนายดวงอันนี้จะเป็นการทำนายแบบโดยรวมเนาะไม่ได้เฉพาะเจาะจงเฉพาะใครคนใดคนหนึ่งดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ไพ่ทำนายออกไปอาจจะเกิดหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นก็ดูไว้เพื่อ บันเทิงเนาะหรือว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางคำแนะนำนะคะ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นฟังคำทำนายกันเลยนะคะ เราจะเปิดเป็นภาพรวมก่อนนะคะ ภาพรวมของดวงชะตาของเพื่อนที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนนี้ก่อนนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ สดใหม่ค่ะ ใบที่2ใจเจ็บนะคะ ใบที่3ค่ะชัยชนะ ใบที่4กักตัวค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ ตรงนี้คือครูใหญ่นะ5ใบตรงนี้เรามองว่า สิ่งที่เพื่อนๆตั้งใจอยากจะทำในเดือนนี้อยากจะให้มันประสบความสำเร็จหรือ พบเจอกับสิ่งที่ดีอะไรใดๆก็ตามแต่อะค่ะ ในเดือนนี้เนี่ย คือบางอย่างเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นเงื่อนไขหรือกฎเกณฑ์ที่เพื่อนๆสร้างขึ้นมา แล้วทำให้ แทนที่เราจะได้พบเจอกับ ความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย มันกลายเป็นสิ่งที่ขังตัวขังใจของเราไว้หรือขังแบบปิดกั้นอะความสำเร็จหรือสิ่งดีๆที่มันจะเข้ามา นึกออกไหม ทีเนี้ย ครูใหญ่เกิดขึ้นตรงนี้เรามีความรู้สึกว่า ไม่ว่าสถานการณ์ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรก็ตามแต่อะค่ะให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปขอคำแนะนำเนาะจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือก็ได้หรือว่าจากผู้ที่เขาแบบมีประสบการณ์มากกว่าเราอะไรเงี้ยค่ะที่เขาแบบเคยทำสิ่งนี้มาก่อนอะไรเงี้ยลองไปปรึกษาขอคำแนะนำจากเขาเรามองว่า เขาน่าจะมีไอเดียอะไรดีๆให้กับตัวเรา นะมัน คือบางอย่างอะเราอาจจะคิดว่าเนี่ยไอ้สิ่งนี้ที่เราทำมันคือสิ่งที่ดีแล้ว สิ่งที่มันโอเค สิ่งที่มันใช่แล้ว แต่ถ้าเราทำไปสักพักแล้วเรายังไม่พบกับความสำเร็จ หรือยังไม่พบกับความสุขที่เราตามหา นั่นแปลว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางที่ถูกต้องหรืออาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องครบถ้วนอย่างที่เราเข้าใจอะไรเงี้ยค่ะ บางทีเราอาจจะต้องแบบขอคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะ แล้วก็ด้วยความที่มีใจเจ็บกับกักตัวเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะ เดือนนี้บางคนอาจจะต้องพบเจอกับสถานการณ์บางอย่างที่เรารู้สึกแย่รู้สึกเฟลรู้สึกแบบ ทำให้เรารู้สึกเสียใจอะไรอย่างเงี้ยได้ บางคนอาจจะมาให้ความหวังก็ได้ว่าเฮ้ยถ้าเธอทำแบบนี้ทำร่วมกันกับฉันหรือทำด้วยวิธีการแบบนี้อะไรเงี้ยมันจะทำให้เธอพบกับความสำเร็จนะโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ ให้ลองหาข้อมูลเนาะให้รอบด้านหรือว่าหาคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าลองขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากคนหลายๆคนดูนะเรามองว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้แบบ เพื่อนๆน่ะมีวิสัยทัศน์ที่มันดีขึ้นแล้วก็ไม่ถูกจำกัด ด้วยเงื่อนไขอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย ที่มันจะเป็นการแบบปิดกั้นทำให้เพื่อนๆน่ะไม่พบกับความสำเร็จหรือว่าความสุขอย่างที่เพื่อนๆรอคอยอยู่นั่นเองนะคะ มาดูกันว่าไพ่ยิปซีมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆในแต่ละเรื่องบ้างนะคะเดี๋ยวเริ่มต้นจากการงานกันก่อนนะ ใบแรกเป็นราชินีไม้ใบที่2เป็น Hermit นะคะ ใบที่3เป็นสองไม้ และใบที่4เป็น The Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ที่เกิดขึ้นตรงนี้เรามองว่าในเรื่องของงานนะ อย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะมีบางคนเนาะให้ commitment หรือให้ เรียกว่าอะไรดีอะ ให้ ใช้คำว่าอะไร ให้ความหวังกับเราว่าเอ้ยทำแบบนี้สิ เธอถึงจะสำเร็จหรือว่ามีการแบบว่าพูดคุยให้ความหวังว่าเธอกำลังจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เธอจะสำเร็จแล้วนะโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ท้ายที่สุดแล้วอะค่ะมันก็เงียบไปอะแล้วมันก็มีการรอคอยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนเป็นการวนลูปแบบเนี้ย คือมันเขาเรียกว่าอะไรดีอะเรามีความรู้สึกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นในเดือนนี้ในเรื่องของงานหรือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อะค่ะมันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ เพื่อนๆจะประสบความสำเร็จอย่างที่ใจคิดมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลา ยาวนานกว่าที่คิดหรือว่าอาจจะต้องแบบอย่างที่บอกไปว่าหาข้อมูลหรือว่าหาคำแนะนำจากคนอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยเพื่อที่จะทำให้ไอ้ความสำเร็จหรือสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่เนี่ยมันประสบความสำเร็จ ได้ดียิ่งขึ้นหรือว่าเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ นะ เรามีความรู้สึกว่า The Wheel of Fortune ที่เกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับ โชคชะตาเขามีการกำหนดไว้อยู่แล้วอะว่าเราจะต้องได้รับสิ่งสิ่งเนี้ยเมื่อไหร่ยังไง การที่เราแบบบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะได้เร็วๆอะอยากจะสำเร็จเร็วๆอะไรเงี้ยหรืออยากจะไปมูไปทำอะไรให้มันแบบเร็วๆมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ย มีความรู้สึกว่าแบบนั้นนะ ในส่วนของคนที่ทำงานประจำนะคะเรามองว่า ใครที่รอคอยในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเดือนนี้บอกตรงๆว่า มันเหมือนจะมีข่าวดีเนาะอย่างที่บอกไปอะแต่มันกลายเป็นว่า เราต้องรอออกไปยืดเวลาออกไปหรืออาจจะต้องทำอะไรบางอย่าง ให้มันเป็นผลงานหรือเป็นรูปธรรมมากขึ้นเราถึงจะได้สิ่งสิ่งนั้นซึ่งจากตอนแรกอะ สิ่งที่กำหนดเอาไว้อะมันอาจจะไม่ได้เป็นไปในแบบนั้นเช่นว่าถ้าคุณทำถึงตรงนี้แล้วคุณจะได้แต่พอมาถึงจริงๆอะเขาอาจจะบอกว่าแต่ถ้าคุณทำเขาเรียกอะไรคุณต้องทำอีก2อย่างนะคุณถึงจะแบบได้จริงๆอะไรประมาณเนี้ยคือมันเหมือนแบบอ้าวที่ตกลงกันมามันไม่ใช่แบบนี้นี่อะไรเงี้ยมันก็เกิดการเฟลความรู้สึกแบบอ้าว มันไม่เป็นไปตามอย่างที่เราคิดหรือว่าอย่างที่ เขาได้พูดเอาไว้หรือจริงๆมันอาจจะเป็น สิ่งที่เราเข้าใจไปเองก็ได้ เราอาจจะเข้าใจผิดไปตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยนะมันก็เลยทำให้แบบรู้สึกเฟลหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะ ไปดูกันต่อในส่วนของการเงินนะคะการเงินของเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไร ราชาถ้วยนะคะMagician อัศวินเหรียญนะคะและเก้าไม้นะ เรามีความรู้สึกว่าเงินนะในเดือนนี้ มันน่าจะมาจากการที่เราได้เริ่มทำอะไรบางอย่างเพื่อไปอุดรูรั่วหรือว่าไปซ่อมแซม ในบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือคนที่กำลังทำอะไรด้วยตัวเองอะค่ะเรามองว่ามันจะมีเงินเข้ามาซึ่งไอ้เงินตรงนี้มันเหมือนเป็นตัวที่เข้าไปอุดรูรั่วหรือว่าไปแก้ไขสถานการณ์บางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นบางคนอาจจะหมายถึงการที่แบบไปยื่นกู้ ยื่นขอในเรื่องของเงินสินเชื่ออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบว่าทำให้ธุรกิจของเพื่อนๆนะคะมันไปต่อได้หรือว่ามาช่วยแก้ปัญหาอะไรบางอย่างในสิ่งที่ธุรกิจของเรากำลังมีปัญหาอยู่อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ ถ้าไม่ใช่ในส่วนของคนที่แบบไปลงทุนทำธุรกิจค้าขายโน่นนี่นั่นเรามองว่าเงินนะคะมันจะหมดไปกับการดูแลรักษาสุขภาพนะด้วยความที่แบบมีก้าวไม้ตรงนี้เกิดขึ้น นะคะแล้วก็ มันเหมือนจะมีช่องทางใหม่ๆนะในเรื่องของการเงินขึ้นมาเข้ามาหรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้ความช่วยเหลือนะคะมีราชาถ้วยตรงนี้เกิดขึ้นแล้วก็ด้วยความที่แบบมีครูใหญ่ตรงนี้เกิดขึ้นเนาะ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของการเงินเรามองว่าให้ลองไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะเขาก็จะมีความเมตตาที่จะเข้ามาช่วยเหลือ เราในส่วนนี้ได้นั่นเองนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของสุขภาพกันต่อนะคะ สุขภาพของเพื่อนที่เกิดวันพฤหัสบดี ในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างสุขภาพ 5 เหรียญนะคะ Hierophant Hangman และ The Sun มีนิดนึงจากไพ่เมื่อกี้เนาะ บางคนอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของข้อเท้า หรือว่าในเรื่องของกระดูกอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องมีการแบบดาม เข้าเฝือกหรืออะไรพวกเนี้ยได้แต่น่าจะไม่ถึงขั้นผ่าตัดแต่ว่ามันน่าจะแบบมีการแบบเข้าเฝือกอะไรเงี้ยทำให้มันแบบมีการสมานกัน ระมัดระวังไว้ด้วยนะโดยเฉพาะในช่วงแบบพวกข้อเท้าหรือช่วงหน้าแข้งอะไรเงี้ยค่ะข้างซ้ายอะไรเงี้ยระมัดระวังไว้ด้วย แล้วก็ใครที่ไม่ค่อยดูแลสุขภาพนะคะที่ในช่วงที่ผ่านมาเรามองว่าเนี่ยช่วงเดือนเนี้ยมันจะเริ่มแสดงอาการแล้วนะ ก็ พยายามดูแลสุขภาพให้ดีนั่นเองนะคะแล้วก็ ระมัดระวังในส่วนของพวกแสงแดดเนาะพวกแบบว่ารังสี UV ก็ดีหรือว่าการเจอแดดจ้าๆอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าอยู่ในที่ที่มันแบบต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีแสงเยอะๆอ่ะมันจะทำให้ เราอาจจะเกิดภาวะขาดน้ำหรืออาจจะเกิดภาวะแบบ ตัวมันร้อนจัดอะไรเงี้ยได้นะคะอาจจะทำให้มีปัญหาสุขภาพได้แล้วก็พวกอาการปวดหัวปวดข้อเท้าปวดตัวปวดอะไรพวกเนี้ยด้วยนะคะ บางคนอาจจะหมายถึงการที่แบบด้วยความที่มีปัญหาการเงินเนาะ ช่วงเดือนนี้อาจจะแบบขาดสารอาหารทานอาหารได้ไม่ครบถ้วนเพียงพออะไรเงี้ยก็ระมัดระวังในเรื่องของพวกแบบภาวะขาดสารอาหารขาดวิตามินหรือว่า พวก โรคอะไรนะกระเพาะอะไรพวกเนี้ย ระวังไว้ด้วยนะคะ ไปดูกันในเรื่องของโชคลาภกันบ้างโชคลาภในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร จะมีโชคลาภไหม มาดูกัน ใบแรกนะคะเป็น6เหรียญ ใบที่2เป็น1ถ้วย เป็น Hierophant นะคะและ The Sun เอ้ยดีนะ เดือนนี้เนี่ยไพ่แนะนำว่าให้หมั่นทำบุญทำทานนะคะทำบุญทำทานตักบาตรนะ แล้วก็สวดมนต์ภาวนาหรือว่าปฏิบัติ พวกแบบนั่งสมาธิกรรมฐานใดๆก็ตามตามจริตที่เราชอบอะเรามองว่าผลบุญตรงนี้จะช่วยหนุนนำทำให้เพื่อนๆเนี่ย มีโชคลาภเกิดขึ้นนะคะหรือว่าเวลาที่เราต้องไปเจอกับปัญหาหรือกำลังจะ ต้องเผชิญกับ บางสิ่งบางอย่างที่มันติดขัดอะไรเงี้ยก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามายื่นมือให้ความช่วยเหลือนั่นเองนะคะ เด่นมากในเรื่องของการทำบุญทำทานเนาะก็ จะบอกว่าไงดีในช่วงที่เรากำลังอัดคลิปเนี่ยมันก็จะมีปัญหา ไม่ใช่ปัญหามันก็จะมีข่าวคราวในเรื่องของพวกแบบ พระเนาะที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ก็ แนะนำว่าให้ทำเขาเรียกว่าอะไรดีอะทำบุญในสิ่งที่เรารู้สึกศรัทธาแล้วกันอะ คือจะบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากตัวบุคคลเนาะมันไม่ได้เกิดจากศาสนาหรือไม่ได้เกิดจากหลักธรรมคำสอนใดๆเลยดังนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่อยากให้ไปมองว่าพอตัวบุคคลบางบุคคลที่เขาทำไม่ดีหรือว่าทำให้เกิดเป็นความเสื่อมเสียแล้วเราทุกอย่างมันจะแย่ไปหมดเราก็ไปมองในส่วนของบุคคลหรือว่าในส่วนของหลักธรรมที่มันยังดีอยู่อะค่ะ ก็ ให้ความเคารพนับถือศรัทธาหรือว่าไปทำบุญในส่วนนั้นก็ได้ถ้าใครที่ไม่ เขาเรียกอะไรไม่ได้ชื่นชอบในการที่จะไปทำบุญกับแบบทางวัดทาง พระสงฆ์อะไรเงี้ยก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้ค่ะอย่างเช่นแบบโรงพยาบาลหรือว่าไปช่วยเหลือผู้คนช่วยไถ่ชีวิตสัตว์หรืออะไรพวกเนี้ยหรือว่าช่วยผู้ตกทุกข์ได้ยากอะไรเงี้ยได้หมดที่เป็นบุญกุศลนะคะก็ มองว่าตรงนี้เนี่ยจะช่วยหนุนนำทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้พบเจอกับโชคลาภหรือว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตนั่นเองนะคะ ไปดูกันในส่วนของความรักกันบ้างนะคะภาพรวมความรักในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ใบแรกเป็นเด็กถือเหรียญใบที่2เป็น1ถ้วยนะคะ ใบที่3เป็น Emperor และใบสุดท้ายเป็น7ไม้นะ ในส่วนของคนโสดกันละกันเรามองว่าคนโสดเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ ถูกใจนะคะอาจจะเป็นคนทางไกลเป็นคนที่อายุมากกว่าเราเป็นคนที่อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่มี อำนาจหน้าที่ที่มากกว่าเราด้วยความเป็น Emperor เนาะ คนคนนี้อาจจะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างเราทำให้เรารู้สึกแบบอุ๊ยประทับใจจังเลยอะไรเงี้ยเป็นไปได้นะคะน่าจะประมาณนี้เนาะ ในส่วนของคนที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเรามองว่า อะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาที่จะทำให้สถานะไม่ชัดเจนในเดือนนี้มันน่าจะถูกตัดออกไปหรือมีการพูดคุยมีการทำความเข้าใจเพื่อให้ สถานะมันเขาเรียกอะไรเดียมีโอกาสที่จะได้พัฒนากันในอนาคตอะไรประมาณเนี้ยนะ หรือถ้าแบบว่า มีปัญหาอะไรกันอะไรเงี้ยค่ะเรามองว่าตรงนี้เนี่ยผู้ใหญ่ในชีวิตของเราหรืออาจจะเป็นของคนที่เรากำลังคุยกำลังคบอยู่เนี่ยเขาน่าจะมีบทบาทเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยหรือเข้ามาช่วยพูดทำให้แบบเหมือนไอ้ความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาอยู่หรือว่าอะไรที่มันติดขัดอยู่ค่ะมันได้รับการแบบแก้ไขนั่นเองเนาะ ในส่วนของคนที่มีคนรักแล้วนะคะหรือคนที่มีครอบครัวแล้วเรามองว่าก็โอเคนะ อยู่ในสภาวะที่โอเคถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามอะค่ะอย่างที่บอกไปว่าผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายที่เราให้ความเคารพนับถือเนี่ยเขาก็จะช่วยเข้ามาแบบไกล่เกลี่ยหรือเข้ามาช่วยแบบทำให้ไอ้ปัญหาตรงนี้เนี่ยมันถูกแบบ คลี่คลายไปหรือว่ามาช่วยให้คำแนะนำที่จะทำให้ ชีวิตคู่ของเพื่อนๆเนี่ยสามารถประคองต่อไปได้ด้วยดีนั่นเองประมาณนี้นะ ไปดูกันในส่วนของคำแนะนำกันบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวจะขอคำแนะนำจากไพ่ยิปซี4ใบแล้วก็จากไพ่ Oracle อีก3ใบนั่นเองนะคะ มาขอคำแนะนำหน่อยค่ะคำแนะนำให้เพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีใบแรกเป็น5เหรียญนะคะใบที่2เป็น9ไม้ ใบที่3เป็น2ดาบและใบสุดท้ายเป็น The Magician นะ มีความรู้สึกว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะเน้นย้ำเนาะก็คือในเรื่องของสุขภาพนะคะโดยเฉพาะคนที่แบบชอบ ดูมือถืออ่ะหรือเล่นมือถือโดยที่แบบไม่มองทางหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้มือถือหรือว่าต้องมองจอตลอดเวลาโดยที่แบบไม่ได้มองทางขณะเดินหรือขณะแบบจะทำโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะอ่ะ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องนี้ส่วนที่สอง คือการดูแลสุขภาพเนี่ยแหละบางคนอาจจะปล่อยปละละเลยหรือขาดในเรื่องของการดูแลสุขภาพไปเนาะ ก็ช่วงเดือนนี้พยายามแบบปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่นะคะก็คือหันกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะ บางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของคำพูดคำจาก็ได้เพราะว่ามี2ดาบกับ The Magician เกิดขึ้นตรงนี้นะคะก็ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดเนาะเดือนนี้ บางคนอาจจะแบบว่า บางทีอ่ะมันพูดจาไม่คิดอะไรเงี้ย ไม่ได้แบบถนอมน้ำใจคนที่เขาฟังหรือว่าคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงหรือว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะไปทำร้ายจิตใจใคร แต่บางทีไอ้คำพูดของเรามันก็ไปทำร้ายจิตใจคนอื่น โดยที่เราคาดไม่ถึงได้เหมือนกัน ดังนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังในส่วนนี้นะจ๊ะ อ่ะ ไปดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ ใบแรกนะคะเป็น take action นะคะ ใบที่สองนะคะเป็น ขออภัย compromise นะคะ และใบที่สามเป็น a year from now แล้วว่าใน1ปีจากเนี้ยไปอ่ะ มันจะต้องมีการแบบ มีการ take action อะไรบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งการ take action ตรงนี้มันน่าจะหมายถึงการแบบต้องประนีประนอมเนาะ เพราะว่า take action แล้วตามมาด้วย compromise เรามองว่าไอ้สิ่งที่เพื่อนๆกำลังจะ take action หรือการที่จะประนีประนอมในช่วงจังหวะเวลาเนี้ย โมเมนต์เนี้ย ปัจจุบันเนี้ย มันจะไปมีผลกับชีวิตของเพื่อนๆในอีก1ปีข้างหน้าด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะ ตัดสินใจทำอะไรหรือว่าจะ take action อะไรใดๆก็ตามไม่ว่าจะเรื่องใดเลยนะคะ พยายามคิดทบทวนให้ดี ตัดสินใจให้ดีก่อนที่จะทำอะไรลงไป เพราะว่ามันจะมีผลกับชีวิตของเพื่อนในอีก1ปีข้างหน้าเลย นั่นเองนะ มันเหมือนแบบ สิ่งที่เราทำวันนี้ผลมันจะตามไปอีก1ปีเลย ก็พยายามแบบคิดทบทวนให้ดีนะคะ แล้วก็ใจเย็นๆค่อยๆใช้สติ มี เหตุและผลในการที่จะตัดสินใจทำอะไรต่างๆ นั่นเองเนาะเราก็มองว่าตรงนี้เนี่ยมันก็น่าจะช่วยทำให้ในอีก1ปีข้างหน้าชีวิตของเพื่อนเนี่ยมันมีความสุขมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะแฮปปี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค ก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคมของเพื่อนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการอ่านไพ่ทำนายไพ่ของก๊อฟสามารถกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม Subscribe นะคะ หรือ ถ้าอยากจะช่วยสนับสนุนการทำช่องก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือปุ่มขอบคุณ หรือช่วยดูโฆษณาจนจบอันนี้ก็จะเป็นการช่วย support การทำช่องได้เป็นอย่างดีค่ะโอเค ก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปคำทำนายจากช่อง DaraYan Channel กันไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ